ต้นยูน้ำมีครับเป็นของเม็กซิโกนะแต่ยังไม่ได้เอาลงมาอยู่ข้างบนเขาเนี่ยครับ
โอ้แคนตัสโอ้ โหดูเนี่ย นี่
เดี๋ยวก็จะสลับสับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆครับสลับสับเปลี่ยนเรื่อย
โอ้แคนตัส
ๆเดี๋ยวท่านประธานก็จะ มีมาโชว์ให้เราดูอยู่เรื่อยๆนั่นแหละนะครับครับ
แคนตัสออกดอกสวยอะ
<laughs>
โอ้แคนตัสออกสวย
ถัดมาตอนนี้ก็จะเป็นพวกเนอร์เซอรี่ของพวก เนอร์เซอรี่ปาล์มนะครับเป็นไม้แปลกๆที่ปลูกข้างบนลงข้างล่างเป็น พวกเขาลือสีเป็นเฟิร์นข้าหลวงเฟิร์นใบพายอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้นี่เฟิร์น
เป็นฟิโลอาทิตย์ ฟิโลอาทิตย์ฟิโลหูช้างนะครับเป็นไม้ด่างก็จะมี
สวยสวยสวย
ไม้ที่ฟอกอากาศได้ดีครับใช่ครับเป็นไม้ที่ฟอกอากาศได้ดีเยอะเลย อันนี้เป็นต้นฟิโลใบพายอันนี้เป็นหมากผู้หมากเมีย อันนี้เป็นฟิโลใบมะละกอ นะครับอันนี้เป็นเศรษฐีวินสันก็จะมีเยอะครับมีไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ต้นฟอสซล่าด้วยข้างใน ฟอสซล่านะครับหน้าวัวใบเศรษฐีเงินหนาอย่างนี้ครับ
อืม มอสซาเรลล่า โอ้เข้าที่ซอย
ตอนนี้เป็นชวนชมนะครับชวนชม กลุ่มโชว์รากจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าโชว์รากนะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นะครับแต่ถ้าโชว์ลำต้น เจ้าหน้าที่เราก็จะ เลี้ยงไว้ในท่อประปาอย่างนี้ก่อนถ้าสูงได้ระดับแล้วเขาก็จะเอาท่อประปาออกก็จะเลี้ยงเอาลำต้นเขาให้ได้อย่างขึ้นข้างในนี่ ครับ สามารถดัดให้เป็นบอนไซได้ด้วยที่ไม่มีใบไม่ได้ตายนะครับเขาทิ้งใบเขาจะออกดอกนะอย่าเพิ่งว่าเขาตายนะ
ใหญ่ๆเป็นแสนอ่ะ ใหญ่ๆเป็นแสน
<laughs> ครับโชว์รากจะเป็นอย่างนี้ครับจะขึ้นอย่างนี้ถ้าโชว์ลำต้นก็จะมีลำต้นขึ้นด้วยเนี่ยครับเห็นไหมครับ แต่นี้เขาทิ้งใบเดี๋ยวเขาก็ออกดอกเนี่ยเล็กๆแดงๆกำลังขึ้นเนี่ยจะเป็นดอกของเขาทั้งหมดเลย ครับ ครับเป็นรากสีทองครับ
โอ้
1 ใน 10ครับที่จะมีรากสีทองอย่างนี้
สับปะรดเหรอเออ
แต่ จะแพงกว่าต้นอื่นนะ
สับปะรดสี
จะแพงกว่าต้นอื่น ใช่ครับแพงกว่าเพื่อนครับ
โอ้แคนตัส
คล้ายๆไม้ด่างนั่นแหละกล้วยด่างแดงอินโดเงี้ยต้นหนึ่งเกือบหลักล้านเลยแต่ห้ามปลูกหน้าบ้านนะครับหายนะครับแป๊บเดียวนะ นี่ครับสับปะรดสีนะครับดอกสับปะรดสีนะครับเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย
โอ้แคนตัส
ดอกก็จะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละสายพันธุ์ นี่อันนี้ก็ดอกสับปะรดสีนะครับก็แต่ละสายพันธุ์ดอกไม่เหมือนกัน
เออใช่ไหมดอกเออ
ให้สังเกตนะครับให้สังเกตเนาะ ถ้าคนที่ดูชอบต้นไม้ก็จะ ดูปุ๊บก็จะรู้ปั๊บเลยทันทีเลยแหละนะครับ จะรู้ทันทีเลย ว่าต้นไหนมันแพง สับปะรดสีครับ แต่ละสายพันธุ์ก็จะมีสีที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเองนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เนี่ยครับ ดอกสับปะรดสี
เออ
แต่ขาวๆนี่ก็ใช่ ก็สับปะรดสีเหมือนกัน สับปะรดสีทั้งหมดเลย หมดเลย ไม้เลื้อยตัวนี้ท่านประธานเพิ่งมานำมาลงนะครับ ประมาณยังไม่ถึง3 เดือนนะ ใช่ครับ ยังไม่ถึง3 เดือน เดี๋ยวก็สวยแล้วแป๊บเดียว อันนี้เป็นเรือนเพาะชำพันไม้ในร่ม แต่กระถางที่เราเห็นนี่เป็นตุ๊กตากระถางที่เราเจ้าหน้าที่เราปั้นเองนะครับ อันนี้เป็นการปั้นตามใจท่านประธาน ท่านประธานให้ปั้นยังไงก็ได้ห้ามเหมือนข้างนอกนะครับ <laughs> อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ของท่านเนาะ ปั้นยังไงพวกเธอปั้นยังไงก็ได้ห้ามเหมือนข้างนอก ปั้นมาเลยนะนี่ครับทานทันทีเลยเนี่ยปั้นลูก
อืม <chuckles>
เจ้าหน้าที่เราก็ปั้นมั่วมาก็เหมือนกัน <laughs> มีหลายแบบครับ มีหลายแบบนะ เดี๋ยวก็ยกออกแล้วเอากลุ่มใหม่มาโชว์อยู่เรื่อยๆเนี่ยกลุ่มนี้ใช่หมดเลยครับ
หน้าเหมือนกันทุกตัว
ใช่หมดเลย เรามีโรงปั้นเองครับ แต่ดินนี่เป็นดินที่ นำเข้ามาจากแถวแถวอ่างทองและอยุธยานะครับ ดินที่ปั้น ไม่ใช่ดินแถวๆนี้นะครับ เนี่ยครับ ใช่หมดเลย ครับ แต่มาวันนี้เป็นตะบองเพชรหัวสีนะครับ ตัวนี้จะมีชื่อว่าเป็นตะบองเพชรหัวสี
โอ้โห
ทุกต้นหัวเขาก็จะเป็นสีทั้งหมด คล้ายๆทุ่งทิวลิปของประเทศไอร์แลนด์นะครับแต่
เออออกดอกแล้วอ่ะเต็มเลย
ดอกทิวลิปเขาจะออกดอกให้เราชมแค่2 เดือนเท่านั้น แต่ของเราเนี่ยอยู่ยิ่งนานยิ่งหัวโตยิ่งสวยนะครับ ยิ่งย้ายมาฝั่งนี้ อันนี้หัวเล็กหัวใหญ่ก็จะย้ายมาฝั่งนี้ ก็จะไล่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ฝั่งนี้สวยกว่าแม่ฝั่งนี้สวยกว่าเหลือง
ใช่ครับ
อืม
ครับแล้ว
<chuckles> ผมกลัวนะครับอ่าค่ารถถึงแพง ก็ปลูกค่ารถถึงแพงไง ปลูกไปได้อย่างเงี้ย โอ้ได้แกนตัดอย่างเงี้ยโอ้ยใหญ่มากที่บ้านโอ้โหนู่นนู่นเลยเป็นแผงเลยข้างบน ที่ก็ไปเขานู่นเลย
บางทีลูกค้าถามว่าต้นอะไรมันเป็นอย่างนี้ <laughs> อันนี้เป็นต้นไม้ของทะเลทราย <laughs> เป็นต้นไม้ของทะเลทรายนะครับ อันนี้เป็น ผมไม่รู้ชื่อจริงๆไม่รู้ครับ ประมาณ ทั้งหมดมี30,000กว่าชนิดผมจำไม่หมดหรอก <laughs> จำได้แค่ ประมาณ200-300กว่าชนิดนี่แหละ จำไม่ได้เยอะ จำไม่หมด ฟลามิงโก้ครับ จริงๆแล้วแต่ก่อนนี้เป็นสีชมพูโดนแดดกินไปเยอะก็เลยเหลือสีส้มแล้วตอนนี้ ครับ เดี๋ยวสิ้นปีนี้เจ้าหน้าที่เราก็จะมาแต่งสีใหม่ทั้งหมดนั่นแหละนะครับ ครับมันใช่ครับ ปีหนึ่งก็กินสีปีละหนึ่งครั้งแล้วสิ้นใกล้จะสิ้นปีแล้วเดี๋ยวก็มาแต่งใหม่หมดเลยสีชมพูใหม่
ออกดอกมา หน้าหนาวด้วยนะดอก ติดดอกมา
<laughs> ไม่ครับถ้าเราไปถ่ายรูปออกมาใกล้ๆไม่สวยนะครับไม่ใช่ไม่สวยนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกสวนบัว บัวก็มีเยอะนะครับ เดี๋ยวก็ออกดอกเยอะแล้วช่วงหน้าหนาวเรานี่แหละช่วงหน้าหนาวนี่แหละนะ
อืมบัว
เป็นบัวเป็น พระอุปคุตเป็นประติมากรรมภาพวาดด้วยก้อนหินสีที่เราเห็นอยู่ข้างในน่ะเป็นก้อนหินที่แปะเอาทีละก้อนให้เป็นรูปทรงต่างๆไม่ได้แต่งสีนะครับเป็นสีของก้อนหินเลยนะครับข้างในนะครับฝั่งโน้น มีสองข้างด้วยนะครับ ใช้เวลาแปะนานเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ หุบเขาไดโนเสาร์ มีทั้งหมด900กว่าตัวที่ปั้นเสร็จนะครับ อันนี้เป็นต้นไม้ตั้งแต่
โอ้โห
ดึกดำบรรพ์เลยต้นบาบับนี้ อยู่ได้ถึง 2,000 ปีนะครับ เป็นไม้ตั้งแต่บรรพบุรุษของเราเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกต้นหินแกะสลัก
เออ
ต้นใหญ่ๆที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นต้นเป็นโคมญี่ปุ่น
อ่านไหมมันดูตาโต
แต่โคมญี่ปุ่นนี่ดอกก็จะสวยนี่ครับต้นใหญ่ๆนี้ที่เราเห็นนี่ ครับ ต้นโคมญี่ปุ่นไม้สีเงินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตองแปดเป็นเลขมงคลของท่านประธาน
เออ
เป็นตองแปดนะครับเนี่ยครับ
ตั้งแต่
อันนี้เพิ่งปั้นเสร็จครับยังไม่ถึง 2-3 วันเองปั้นขึ้นเรื่อยๆนี่ตอนนี้กำลังจะปั้นอยู่ขวามือเรานี่อีก
ลงปั้น
ก็ปั้นอยู่กับที่เลยนะครับ ข้างในก็จะเป็นสวนตะบองเพชร2นะครับมีไดโนเสาร์อยู่ประมาณ 50กว่าสายพันธุ์ด้วยกันข้างบนเป็นจุดถ่ายภาพโดยรวมได้สวยๆข้างบนนี้ตรงนี้
ต้องมีจักรยานให้เช่านะต้องมีจักรยานให้เช่าดี นะ
ถ้าเราถ่ายลงไปในสวนป่าหินนะครับสวยนะครับ
โอ้เนี่ยสวนต้น
ประติมากรรมภาพวาดด้วยก้อนหิน
ไม้
สวนป่าหินนะครับ เดี๋ยวรถ
ก็จะคนหินมาได้พี่ เออมีน้ำรอบ ต้นล้านปี
อันนี้ก็จะเป็นน้องจระเข้ตั้งแต่อยู่ในยุคไดโนเสาร์นะครับ เป็นเจ้าแอนปิสไทลีตันนะเป็นน้องจระเข้ตั้งแต่อยู่ในยุคไดโนเสาร์
สองตัวเอง สามตัวสองตัวใหญ่
อันนี้ก็จะเป็นน้องหมาตั้งแต่อยู่ในยุคไดโนเสาร์เหมือนกันนะครับ เจ้าแอนโดซาดัสนี่แหละ อันนี้ปั้นมาจำลองมาแค่3ตัวจริงๆ แล้วเข้ามาเป็นฝูงทีละเป็นร้อยเลยนะฮะ ปั้นตามสเกลเลยตัวขนาดนี้เลยนะครับ แอลักโนไททัน
เอาปากไม่จ๋ามึงไปแน่
ครับเดี๋ยวรถก็จะวนไปจอดให้ลูกค้าได้เดินถ่ายรูปได้ตามอัธยาศัยนะครับ ก็ไม่ได้กำหนดเวลา ถ้าถ่ายรูปเสร็จอยากไปตอนไหนรถขึ้นได้ทุกคันอยู่ซ้ายมือนี่เป็นจุดขึ้นรถโตไดโนเสาร์คอสีเหลืองๆเลยครับรถจะจอดอยู่ตรงนี้เป็นแนวยาวเลย ขึ้นได้ทุกคันนะครับ แต่ขาลงเดี๋ยวรถจะไปจอดข้าง